ไม้เผานะครับ เผาหน่อไม้ไว้
กินได้บ่
ไว้นี่นะครับ หลังจากที่ไปเอาหน่อไม้มาก็เอามาเผานะครับ หาลงมาบัดนี้ เอาคุอีปูลงมานำ มาแล้วว่ามันรถเพิ่นมาสองคัน รถคนรถหนึ่งเพิ่นกลับแล้ว อีกะปูนะครับ มาไว้ตะป่น ได้มาบ่หลายตัว แบ่งผู้นั้นผู้นี้เนี่ยกะเบิด ลงมาลูก ลงมา ลงมาพุ้น ไปเบิ่งหน่อไม้พ่อยุทธเผาไว้พุ้น เก็บใส่เข่งเฮากลับบ้านตะ เอาหน่อไม้มาตะภูก็มาเผาอยู่นี่นะครับ เผาหน่อไม้แล้วก็สิเก็บใส่เข่งกลับบ้านนะครับ สองเข่งนะครับ นี่ซุมเผา ซุมต้มก็ต้มแล้ว ต้มไว้ถ้าป่นใส่อีปู ป่นกินกับอีปูมื้อแลงนี่ <laughs> ซุมต้มนะครับ ของยายยุ่งเราได้ซ้ำหนึ่ง นั่นพ่อหยัดเอิ้นไปเอาขนมติล่ะ ไปไหม เออ สิได้มาเก็บใส่เข่งในบัดนี้นัด เก็บใส่เข่งเฮากลับบ้าน อ๋อ หน่อไม้เรียบร้อยแล้ว กลับตัวเฮาบัดที่นี่
เอาบักหุ่งไปยายติ่งตำบ่ ยายติ่งมีอยู่หน้า ยายติ่งมีอยู่ดอก
ให้ยุงเอาบักหุ่งไปตำบ่ท่าน ไป ขึ้นรถได้ เด็กๆ เด็กๆ นะครับ โอ้ เดี๋ยว พ่อ ผักเกษตรน้อย เดี๋ยวพ่อเก็บผักเกษตรน้อยไปกินกับป่นอีปูมื้อแลงกัน นั่น ผักเกษตรน้อย บ่แม่นผักเกษตรใหญ่ เดี๋ยวเก็บนี่แป๊บนึง อันนี้ยอดผักกระเฉดนะครับ ผักกระเฉดอีสาน หรือผักกระถินนะครับ อันนี้ผักกระถินน้อยนะครับ ส่วนกระถินใหญ่จะอยู่ฟากไปนั่นครับ อยู่ทางข้างพุ้น นี่กระถินใหญ่นะครับ ไปได้เรา